ค่ะ มาต่อกับคิตตี้อีกด้านหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เราจะทำด้านหลังของคิตตี้ค่ะ ก็คือเป็นสีขาวล้วนหมดเลย นี่นะคะ เหมือนตัวนี้ อันนี้เป็นด้านหน้า แล้วตัวนี้เป็นด้านหลังนะคะ เราจะทำด้านหลังต่อจากด้านหน้านะคะ ทีนี้เราจะใส่ไฟอะค่ะ ก็คือใส่เอาเส้นของไฟใส่เข้าไปด้วย จะมีเทคนิคแค่นิดเดียวค่ะ หรือไม่ก็ถ้าจะทำเป็นพวงกุญแจ เราก็ทำไปปกตินะคะ คือไม่ต้องเอาสายไฟใส่เข้ามา เริ่มนะคะ เมื่อสักครู่ เอ็นจะอยู่ที่ตรงหู ก็คือที่สวน3เม็ดสีชมพูนะคะ ทีนี้เราจับให้ดอกไม้อะค่ะ อยู่ด้านขวามือของเรา แล้วเราก็ทำข้างหลังของดอกไม้ที่อยู่ขวามือนะคะ แต่ถ้าใครไม่ซีเรียสนะคะ ก็ไม่จำเป็นจะอยู่ซ้ายอยู่ขวาก็ได้นะคะ ก็เป็นหน้าคิตตี้เหมือนกัน พอ เอ็นสวน3เม็ดนะคะ ต่อจากเมื่อสักครู่นะคะ เราจะใส่สีขาว 1 เม็ด ฝั่งที่ ถ้าดูจากตรงนี้นะคะ เอ็น น่ะ จะชี้ไปทางด้านหัว แล้วอีกฝั่งหนึ่งจะชี้ลงมาทางด้านข้างๆนะคะ เราจะใส่ เอ็น ที่อยู่ฝั่งข้างๆอะค่ะ ก็คือถ้าจับตามเรานะคะ จะอยู่ฝั่งซ้ายมือ แต่ถ้าใครจับผิดก็จับให้เปลี่ยนเป็นแบบนี้นะคะ เราจะใส่ฝั่งนี้ นี่ค่ะ ใส่สีขาวฝั่งนี้ก็คือฝั่งที่ เอ็น ชี้มาทางแก้มนะคะ ใส่สีขาว1เม็ดค่ะ ส่วนด้วยสีขาว1เม็ดค่ะ หลักการง่ายๆค่ะ คือจะทำซ้ำด้านหน้าเลยค่ะ เนี่ยค่ะ คือถ้าสังเกตนะคะ จะเป็นวง5 เหมือนกับที่เราทำหูเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ด้านหน้า เนี่ยค่ะ จะทำซ้ำกับด้านหน้า แต่ว่าจะเป็นสีขาวหมด จากนั้นค่ะ เราก็สอดไปที่สีชมพูค่ะ ที่อยู่ตรงหัว ตรงนี้ เม็ดต่อไปนะคะ สอดไป1เม็ด เนี่ยค่ะ ใช้เอ็นสอดไป1เม็ด ที่อยู่ตรงหัวนะคะ และใส่สีขาวค่ะ 1เม็ด ฝั่งที่ไม่ได้สอดนะคะ ใส่ลงไป1เม็ด ส่วนด้วยสีขาว 1เม็ดค่ะ นี่นะคะ และจากนั้นค่ะ สอดสีขาว สอดไปที่เม็ดสีชมพูค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นเม็ดที่หัวนะคะ ตรงนี้เม็ดต่อไป
แล้วมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในช่วงของ
1เม็ดค่ะ
Music Remind ฮะ
อันนี้สำหรับโคมไฟนะคะ เราจะเอาไฟวางไปตรงวงที่เรากำลังจะทำเนี่ยค่ะ แต่ถ้าใครไม่ได้ทำโคมไฟก็คือทำไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องใช้ไฟ ทีนี้พอเราสอดไปที่สีชมพู1เม็ดนะคะ
ขอกันในช่วงนี้นะครับก็เป็นเพลงเก่าที่คิดว่าหลายคน
อีกฝั่งหนึ่งเราจะใส่สีขาว1 เม็ด แล้วก็สวนด้วยสีขาว1 เม็ดค่ะ
ปราสาททรายจากสุรศรีพิกุลนะฮะ เป็นประจำนะครับในช่วงดีเจนะครับ
สวนก็คืออย่างนี้นะคะ เหมือนเดิม
หนึ่งเพลงเก่าที่คุณอาจจะคิดถึงนะฮะสามารถขอได้ในช่วงนี้ครับ
จากนั้นค่ะ สอดไปที่สีชมพูค่ะ 1เม็ด เนี่ยนะคะ เม็ดนี้ใกล้จะถึงหูแล้วค่ะ เม็ดก่อนหู สอดไปที่สีชมพูค่ะ 1เม็ด อีกฝั่งหนึ่งค่ะ ใส่สีขาว 1เม็ด สวนด้วยสีขาว 1เม็ดค่ะ สีขาวสวนนะคะ จากนั้นค่ะ ถึงวงหู วงหูตรงนี้นะคะ อีกฝั่งหนึ่ง ก็คือใช้เอ็นนะคะ เอ็นที่อยู่ฝั่งเดียวกับหู สอดไปที่สีชมพูเลยค่ะ 3 เม็ด 3 เม็ดที่เป็นวงหูอะค่ะ สีชมพูหมดเลย สอด 3 เม็ด แล้วสวนด้วยสีขาวค่ะ 1 เม็ด สวนก็คือใช้2ฝั่งนะคะ สวนอย่างนี้ นี่ค่ะ จะปิดวงหูอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ วงหู จากนั้นค่ะ เอ็นที่อยู่ฝั่งเดียวกับด้านขอบมันนะคะ เนี่ย ขอบหน้าคิตตี้นะคะ สอดไปที่สีชมพูค่ะ 2 เม็ด สังเกตวงนี้นะคะ วงที่กำลังสอดอยู่เนี่ย ที่เราทำไปด้านหน้านะคะ จะเป็นวง5 เราก็ทำเหมือนกันค่ะ ก็คือ ใส่ พอสอดไปแล้วนะคะ ใส่ข้างเดียวกับที่สอดนะคะ 1 เม็ด แล้วก็สวนด้วยสีขาว 1 เม็ดค่ะ จะใช้สีขาวล้วนนะคะ อันนี้ค่ะ สวน จากนั้นค่ะ จะกลับมาที่ตรงนี้แล้วค่ะ ทีนี้อันนี้เป็น แถวด้านหัวค่ะ ที่เราทำเมื่อสักครู่นี้ เราจะสอดแล้วก็ทำไล่ไปตามนี้นะคะ สอดไปเรื่อยๆ ก็คือสอดไป สีคริสตัลเม็ดแรกนะคะ สอดไป1เม็ด แล้วก็ใส่อีกฝั่งหนึ่งค่ะ สีขาว1เม็ด แล้วก็สวนด้วยสีขาว1เม็ดค่ะ เป็นวง4นะคะ นี่ค่ะ จะทำวง4ไปเรื่อยๆค่ะ จะมีทั้งหมด3วงนะคะ วงที่2ก็สอดไปเหมือนเดิมค่ะ สอดไปที่ นั่นนะคะ วงนี้ สอดไป1เม็ดค่ะ แล้วก็ใส่อีกฝั่งหนึ่งค่ะ ใส่1สวน1สีขาวนะคะ ค่ะ แล้วก็สอดต่อไปค่ะ สอด1เม็ดค่ะ แล้วก็ใส่1สวน1นี่นะคะ พอ ทำวง4 3วงนะคะ ต่อกัน เป็นแถวที่2ค่ะ เป็นแถวที่2จากทำตรงหัว แถวที่2พอได้วง4 3วงเสร็จแล้ววงสุดท้ายค่ะ วงตรงข้ามตรงนี้ จะเป็นวง5นะคะ ก็คือสอดสีขาว1เม็ด แล้วต่อด้วยสีชมพูค่ะ ตรงขอบแก้ม อีก2เม็ด จากนั้นค่ะ สวน1เม็ดค่ะ สวนด้วยคริสตัลสีขาว1เม็ดนะคะ สวนก็คือ2ฝั่ง นะคะ ดึง ค่ะ ต่อไปแถวที่3แล้วค่ะ ก็คือถ้าเทียบกับข้างหน้าจะเป็นแถวตาแล้วค่ะ ก็คือจะสอด ฝั่งนี้ค่ะ สีชมพู2เม็ด เป็นสีชมพูของวงตาด้านหน้านะคะ สอด2เม็ดเลย ก็คือจะใช้ด้านขอบร่วมกันนะคะ จากนั้นค่ะ ใส่ คริสตัล1เม็ดค่ะ ฝั่งที่สอดนะคะ ฝั่งเดียวกัน สวน1ค่ะ แล้วก็ทำวง4ต่อมาเลยค่ะ ก็คือตรงต่อจากแถวที่2ค่ะ ที่เริ่มจากหัวแถวที่1 แล้วก็แถวที่2 ต่อไปนี่แถวที่3ค่ะ ก็ทำวง4ไล่มาเลย สอด1เม็ดค่ะ สอดที่ติดกับ ด้านที่เราทำไว้แล้วนะคะ แล้วก็ใส่สีขาว1เม็ดค่ะ ฝั่งที่ไม่ได้สอด แล้วก็สวน1ค่ะ สอดค่ะ 1เม็ด วง4วงที่2นะคะ ใส่1แล้วก็สวน1ค่ะ สอดนะคะ ต่อไป แล้วก็ใส่1ค่ะ ส่วน1ค่ะ นี่นะคะ ทีนี้เรามาถึงวงสุดท้ายแล้วค่ะ ก็คือวงสุดท้ายของแถวนี้นะคะ จะเป็นวง5เหมือนเดิม